สวัสดีชาวแฟนYULGANGทุกท่าน วันนี้ พบกับช่อง TOTEA Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพามาดูตี้ฟาร์ม นินเจ็ดหมอหนึ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ เวล ร้อยแปดแล้วนะครับ จะเข้าใกล้เซียนหนึ่งนะครับร้อยแปดกับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับกดมนทินนะครับ มนทินบัฟตี้ นี่ครับมนทินมนทินฟรีนะครับกดไปเลยครับนี่ เรามาเวลพิภพ พิภพข้างครับนี่ครับปีศาจพิภพข้าง เขาเรียก พิภพล่างนั่นเองครับตรงตรงนี้เป็นจุดแมปป่าใต้นะครับ ป่าใต้ นี่ตรงนี้ครับ ปีศาจพิภพข้าง หรือที่เขาเรียกพิภพล่างนั่นเองครับพิภพล่าง ตรงนี้จะม่อนสี่ตัวครับตรงข้างบนนี้จะม่อนห้าหกตัวนะครับข้างบนนี้ พิษจิ้มพิษจิ้มครับนินจา น่าจะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเซียนขั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะไปฟาร์มที่ถ้ำกันตรงนี้ครับ drop อะไรบ้างครับนี่ครับ ยันสิบครับ ยันสิบยันห้า สร้อยครับ สร้อยเวลร้อยครับชุดร้อยสิบครับ ตรงนี้จะ drop ครับ drop ดีมาก ดูครับท่านผู้ชมผมตั้งบอทอย่างนี้ครับ ไม่ไม่ต้องให้มันวิ่งเยอะครับตั้งแค่นี้พอครับให้ให้มอนมาหาเราครับ พอมอนเวลร้อยยี่สิบห้าครับ มอนโหดโหดที่สุดแล้วครับตรงนี้ ตรงแมปป่าใต้ครับ ยาผมก็ใช้ เลือดหกร้อยนะครับยา รักษาแผลพิเศษครับโสมก็ใช้โสมทุ่งหิมะครับ ตั้งเลือดที่เท่านี้ครับ เจ็ดสิบกว่า เราตั้งนักฆ่าครับถ้าเก้าสิบสี่นะครับ ยานักฆ่า นินจามันจะเน้น ติดพิษนะครับนี่ครับพิษลดเลือด นี่ ติดพิษก็ร้อยกว่าครับ ส่วนมากพิภพล่างเขา เขาจะเวลตรงข้างบนนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ ตรงนี้ครับพิภพล่าง นี่ตรงนี้ม่อน ถ้าจำไม่ผิด ก็ห้าหกตัวหรือเจ็ดตัวนะครับ นี่ตรงนี้ก็ประมาณสี่ตัวครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะเวลกันตรงนี้ นี่ กับฟากนี้ครับนี่ครับพิภพล่าง ดูชุดที่ผมใส่ครับ นี่ครับ กันแปดบวกหกครับ นอกหก เพชรก็กันเก้าบวกสี่ครับ แค่นี้ครับ ขอร้อยห้าบวกห้าครับสามสิบแค่นี้ครับ หูหยกเหลืองกับหูสามครับตัวนี้ คุ้มค่าเงินครับสำนักค่าเงิน อาวุธก็เวลสองครับ บวกสี่พิษแปด เซียนหนึ่งจะไปทำทลายทั้งตี้นะครับทลายห้าไฟแปดทลายห้ามีดร้อยสิบบวกหกก็พอครับ บวกหก ไฟแปดวินหนึ่งทลายห้านะครับ ถ้าขึ้นเซียนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูตีฟาร์มเก้าอักษรครับ น่าจะอีกไม่กี่วันครับก็จะเซียนหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเคครับทุกคน พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้สวัสดีครับ